สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Tun Zilla X two นะครับ เย้ ดีใจจังเลย วันนี้เราจะมา spoil map กันนะครับ
ปล่อยแบบ ปล่อย ทำเสร็จวันนี้ครับผม
ใช่ครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวพวกนี้ พรุ่งนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ เราจะมา spoil กันนะครับว่าจะมีอะไร ก็คือเราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ ตอนแรกก็คือจะมารีวิว mod แต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือรีวิวไปด้วยเอาชีวิตไปเลย ก็คืออันนี้คือใน เอ่อ biome มังกรไฟนะครับ คือจะเหมือนใน Nether นิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีประตู Nether ยักษ์อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นลาวาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มังกรตรงนี้ แล้วก็ซากมังกรตรงนี้ แล้วก็มีมังกรอีกมากมายที่กำลังนอนหลับอยู่นะครับ แล้วก็มีมังกรตรงนี้ ตรงนู้นก็มีนะครับ แล้วก็ ผม spoil ไว้ก่อนเลยนะว่าใน Nether ถ้าใครอยากจะโหลด map นี้ไปเล่นอ่ะ ผมเตือนเลยนะ อย่าเข้า Nether มันโคตร lag เลยมังกรเพียบ แต่แต่ก็ไม่ถึงหลักสิบ ไม่ถึงหลักร้อยหรอกนะ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่คือ โลกของมังกรไฟนะครับ อืม ไป เดี๋ยวไปโลกมังกรน้ำแข็งกันนะครับ ต้องกระโดดก่อนนะครับ ให้ประตูมันเปิดให้มันได้ยินเสียงเท้าเรา อันนี้คือบัลลังก์นะครับ แล้วก็ชุดเกราะ เหมาะสำหรับการเล่นสี่คนขึ้นไปนะครับ สี่คนขึ้นไปนะครับ ย้ำ อ่ะ อันนี้คือของโลกน้ำแข็งนะครับ จะกว้างมาก กว้างยิ่งกว่าโลกไฟอีกนะ ตอนแรกผมก็ <laughs> อันนี้คือแบบเอามามุกมุกเกียนเกียนนะครับ คือมันสูงมากนะทุกคน นี่ สูงแบบสูงมาก อันนี้คือเกียนเฉยๆนะครับ เอาถ้าถ้ามองมุมสูงเนี่ยคือโคตรสวยนะ แถมมี spoil มังกรตรงนู้น นี่ครับมีน้ำตกด้วยใช่ แล้วก็มีเป็นประตู Nether เช่นเคยนะครับ อยู่ตรงหัวของรูปปั้น แล้วก็ มีเป็นบ่อน้ำตรงเนี้ย บ่อน้ำตรงนี้ก็เป็นที่แอบได้นะครับ แล้วก็จะมีพวก pillager village ไอ้ pillager อะไรพวกเนี้ยมีเต็มเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบ สำหรับเอาไว้ เอาไว้แอบมังกรนะ แต่แอบไอ้สองสามสองสายพันธุ์นี้ไม่ได้นะ ก็จะมีเป็นที่แอบแบบเอาไว้พักหายใจได้นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ก็แบบ อืมนะครับ spoil ไว้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครไม่ดูคลิปนี้ก็ไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรังของ The King กับ The Queen นะครับ นี่คือ The King และนี่คือนี่คือ The King ส่วนนี่คือ The Queen นะครับ อันนี้มังกรน้ำแข็งนะครับ เป็นสีเทาไม่ใช่สีดำ ใครตาบอดสีก็คิดว่ามันสีดำไปซะ แล้วก็จะมีเป็นลูกหลานของมันนะครับ เป็น The Kid Baby Fucking Boy แล้วก็ นี่นะครับ ก็กรงนี้มีมังกรทั้งหมดสี่ตัวนะครับ อือฮึใช่ครับ แล้วก็ยังมีไอ้นี่นะครับ เป็นที่สำหรับแบบ เผื่อใครอยากเลี้ยงมังกรไง จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ตรงเนี้ยมีไข่มังกรอยู่นะครับ ถ้าเกิดในที่นี้เราจะได้มังกรไฟนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิมังกรน้ำแข็งนั่นแหละถูกละโอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บนึง
อะไรหรอกเราเล่นด้วยกันได้เลย
อันนี้ทุกคนก็ผมสปอยไว้อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้จะมีไข่มังกรด้วยนะครับมังกรสีขาวใครแบบใครฉลาดก็จะเห็นใครที่ผมไม่พูดแล้วกัน ก็จะไม่เห็นนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมเอาไข่มังกรสีขาวเข้าก่อน มันอยู่ตรงไหน ว่ามันอยู่ตรงนี้โอเค
เราจะได้
อ่าสปอยเสร็จละ คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะมาพี่เดี๋ยวเรามาปิดคลิปคลิปกันนะครับ
เราเพิ่งแก้เสร็จไปนี่สวยขึ้นไหมล่ะ มาดูสิ
สวยดิ โคตรสวยเลยอะ
โอเค พี่พี่เก่งนะมาดูมาดู เห็นยัง
เดี๋ยวผมกด
มาดู
เอฟ หนึ่ง แบบ
อ่ากด เอฟ หนึ่งอ่ะแล้วก็มาดูอ่ะไปดูที่น้องทำคลิปตอนนั้นตอนที่พี่เก่ง
นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแมปน้ำแข็งเดี๋ยวผมแคปหน้าจอก่อน ไม่ใช่กดเบาเสียงดิ แคปหน้าจอ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แก้ก่อน ในของน้องว่ามันจะทำแมปเละ
พี่พี่พี่มายืนตรงนี้พี่มายืนตรงนี้
ไหน
มามามาจะมาแคปละ
ไปไหนไปไหน ยืนตรงไหนดีตรงนี้นะ
โอเคดี เดี๋ยวเราไปแคปอีกที่หนึ่งกันนี่คืออีกที่หนึ่งนะครับทุกคนเห็นทุกอย่าง เฮ้ยเสียงผมเอ็กโค โอเคแคปละ โอเคก็วันนี้ถ่ายคลิปดึกนิดนึงนะเพราะว่า พอดีว่าเพิ่งสร้างเสร็จนะครับโอเคเดี๋ยวไปแคปของในไบโอมมังกรไฟกันไป นี่นะทุกคนก็อีกรูปหนึ่งก็ตรงนี้ หันหน้ามาสิพี่หันหน้ามาจะแคป โอเคทุกคนงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเย่เย่ หัวทะลุด้วยหัวทะลุบาย